เปิดมุมมองการลงทุนใน ARK INVEST กองทุนนวัตกรรมชื่อดังที่บริหารโดยคุณแคทเธอรีน วูดหลังจากปรับพอร์ตลดสัดส่วนการลงทุนในจีน วันนี้เรามาส่องพอร์ตล่าสุดว่าถือหุ้นอะไรอยู่ แล้วการลงทุนใน ARK INVEST ยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่า พร้อมกับคำแนะนำโดยพี่ลีสุจารีจันทร์สว่าง CEO Wealth Republic ครับ พี่ลีครับ กองทุนชื่อดังอย่าง ARK INVEST มีการปรับพอร์ตและลดสัดส่วนในจีนเป็นจำนวนมาก ตอนนี้มุมมองในหุ้นจีนเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
ค่ะ คือเรื่องของหุ้นจีนนี่เป็นประเด็นที่เป็นเรื่องที่กังวลของนักลงทุนต่างๆเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเริ่มที่จะมีการขายอย่างรุนแรงเนี่ยคือเกิดเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เหตุผลก็คงเป็นเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องของบริษัทติวออนไลน์ต่างๆนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น TAL Education นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งก็ได้รับผลกระทบมาก เพราะว่ามาตรการของทางการจีนตอนนี้ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ธุรกิจเหล่านี้เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วนะคะ เพราะว่ามองว่า เป็นต้นทุนและภาระ ค่อนข้างเยอะพอสมควรสำหรับคนจีนนะคะ ในการที่จะมีลูกแล้วก็ต้องมานั่งจ่ายเรื่องการศึกษาเหล่านี้นะคะ แล้วก็ไม่อยากจะให้มีอิทธิพลของต่างชาติเข้ามาครอบคลุมในเรื่องระบบการศึกษาของจีนนะคะ ก็เลยเข้ามาจัดการอย่างเรียกว่าเด็ดขาดเลยสำหรับธุรกิจนี้นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นมันก็จะมีอีกหลาย ๆ เรื่องนะที่เราทราบกันมาไม่ว่าจะเป็นประเด็นของ Ant Financial ที่เข้าจดทะเบียนไม่ได้นะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของ Alibaba Tencent ที่ถูกจัดระเบียบทางการจีนตอนนี้ก็คือมีนโยบายหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาเข้มงวดในเรื่องของการกำกับดูแลบริษัทจดทะเบียนต่าง ๆ ที่ อยู่ในจีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศจีนเองหรือว่าที่ไปจดทะเบียนอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาก็ตามนะคะดังนั้นเนี่ย
ครับ
ความกังวลเหล่านี้มันก็เลยทำให้เกิดแรงเทขายขึ้นมาจำนวนมากเลยนะคะ ถ้าเราดูจากตัวเลขตัว Market Cap ของตลาดจีนที่อยู่ในเทคของสหรัฐนะคะ เมื่อกุมภาเนี่ยอยู่ที่ ปี 17 อยู่ที่ 2.99 trillion นะคะ ตอนนี้ วันที่ 27 กรกฎาเนี่ยนะคะ อยู่ที่ 1.77 trillion นะคะ เท่ากับว่า มูลค่าทางการตลาดเนี่ยหายไปเป็นจำนวนมากเลยนะคะ นับจากกุมภามาถึงเดือนกรกฎานี่เองนะคะ ซึ่งไม่กี่เดือนมานี้เอง แสดงว่า แรงเทขายเหล่านี้ก็คือ มีจำนวนมหาศาลเลยทำให้ราคาตลาดของหุ้นเหล่านี้ตกมาอย่างมากเลยค่ะ
แล้วพี่ลี่ครับในมุมมองของนักลงทุนแบบเราครับเราคงไม่ชอบที่จีนออกมาตรการต่างๆที่ทำให้หุ้นตกแล้วในมุมมองของจีนล่ะครับทำไมเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงออกมาตรการต่างๆแบบนี้ล่ะครับ
ค่ะ คือในแง่ของจีนนะคะ คือเรื่องของการจัดระเบียบอย่างที่เราทราบก็คือ ถ้าในเรื่องของเชิงในเรื่องของการแข่งขันนะคะ ก็เพราะว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนเนี่ยก็คือมีอำนาจเหนือตลาด แล้วก็มีการผูกขาดเป็นอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Alibaba Tencent อย่างที่เราทราบนะคะ การที่เขาเป็นผู้ที่มีอำนาจในการผูกขาดเนี่ยทำให้เขามีการกำหนดนโยบายต่างๆ ไม่เกิดความเป็นธรรมกับคู่ค้าหรือว่าในส่วนของที่เป็นลูกค้าของเขานะคะ ดังนั้นทางการจีนก็คือจะลดในเรื่องของการผูกขาดตรงนี้ออกไปมันก็เลยเป็นนโยบายหลักของทางการจีนที่เข้ามาดูแลในส่วนนี้นะคะ
อืมครับ
แล้วก็ในเรื่องของ Data Protection ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทางการจีนก็ให้ความ สำคัญกับเรื่องนี้นะคะ อย่างที่เราเห็นคือบริษัทตีตีนะคะ ที่เข้าไปจดทะเบียน แล้วก็ทางการจีนก็มองว่าข้อมูลของคนจีนก็จะไปอยู่ในมือของสหรัฐ
อืมครับ
ข้อมูลทุกอย่างจะไปอยู่ในมือของสหรัฐ เพราะฉะนั้นก็เลยเข้าไป กำหนดกฎเกณฑ์อะไรต่างๆ ที่เข้มงวดแล้วก็รุนแรงนะคะ เพื่อเป็นการปรามบริษัทเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนโยบายหลังสุดในเรื่องของโรงเรียนกวดวิชาไม่ให้เข้าไปจดทะเบียนเนี่ย
ครับ
เรื่องสุดท้ายนี้ก็จะเป็นเหมือน เป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนัก สำหรับ บริษัทเหล่านี้นะคะ เพราะว่ามูลค่าหุ้นก็หายไปเยอะเลย 70-80% เลย
ครับ
ทีเดียวเลยค่ะ
ก็การที่รัฐบาลจีนเข้ามาออกมาตรการต่างๆนะครับก็เพื่อการที่จะเติบโตในระยะยาวนะครับแล้วทำไม ARK INVEST ถึงลดสัดส่วนในจีนล่ะครับและลดเท่าไรบ้างล่ะครับ
ก็ ARK INVEST นะคะ ก็คงมองเหมือนลักษณะเป็นนักลงทุนในเรื่องของการดูแลในเรื่องความเสี่ยงตรงนี้นะคะ คือการกำกับดูแลของรัฐบาลจีนเองเนี่ย ที่ออกมาอย่างเข้มงวดตอนนี้เนี่ยก็จะส่งผลกระทบกับ ในเรื่องของราคาของหุ้นค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นทาง ARK INVEST เองก็ได้ประกาศว่าได้ลดสัดส่วนการลงทุนในหุ้นจีนนะคะ จาก 8% นะคะ เหลือแค่ 0.32% นะคะ 8% นี่ก็คือเมื่อกุมภา
ครับ
ที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ก็เหลือ 0.32% จากมูลค่ากองทุนของเขาทั้งหมดก็คือ 2.3 หมื่นล้าน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการลดอย่างมีนัยสำคัญนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็กอง ของเขานี่มีกอง2กองหลักนะคะ ที่กองแรกที่พูดถึงก็คือเป็นARK Generation นะคะ ARK Innovation นะคะ ในส่วนของ ARK Generation Internet เนี่ย ก็ลดเหลือแค่ 8% จาก 9% ดังนั้นเนี่ยก็คือเราจะเห็นได้ว่าสัดส่วนการลดลงของหุ้นจีนของกอง ARK เนี่ยลงมาอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ แล้วก็ในส่วน ARK นี่ก็คือเข้าไปซื้อใน Bitcoin
อืมครับ
ก็แสดงว่าเขามีการบริหารในเรื่องของ เรื่องอยากจะสร้างผลตอบแทนในช่วงนี้ให้ดีขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าเท่าที่เราทราบที่ผ่านมาก็คือ
ครับ
Bitcoin ลงมาค่อนข้างเยอะ
หลังจากที่ ARK ได้ลดสัดส่วนในหุ้นจีนนะครับ ARK ก็เข้าไปซื้อบิตคอยน์เพิ่มนะครับแล้วนอกจากนั้นธีมการลงทุนของ ARK มีอะไรบ้างเหรอครับ
ค่ะธีมของ ARK ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะเขาก็มีทั้งหมด
ครับ
6 ธีมอย่างที่เราทราบนะคะ
ครับ
ก็คือกองนี้ก็คือ ARK Disruptive Innovation นะคะธีมอันแรกก็คือธีมทางด้าน AI นะคะ
ครับ
ธีมอันที่ 2 ก็คือ รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัตินะคะ หรือว่า Autonomous Vehicle นะคะธีมที่ 3 ก็คือในเรื่องของ FinTech นะคะธีมที่ 4 ก็คือเป็นในเรื่องของ DNA Sequencing นะคะธีมที่ 5 เป็นเรื่องของ Robotics นะคะธีมที่ 6 นะคะธีมสุดท้ายก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ 3D Printing นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่ ARK มองว่าจะมีส่วนสนับสนุนในการเติบโตก็จะเป็น 5 ธีมหลักนะคะ ก็คือ DNA Sequencing Robotics AI Energy Storage นะคะ แล้วก็ Blockchain Technology นะคะ ตัวนี้เป็น 5 ธีมหลักที่ ARK มองว่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตในอนาคตนะคะ น้องเชคก็นึกถึงเรื่อง DNA sequencing ก็เกี่ยวกับเรื่องการแพทย์ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยการที่เราจะตรวจ DNA เนี่ยมันจะเหมือนการตรวจเลือด การตรวจเบาหวานตรวจอะไรเป็นปกติของเราแล้ว
อืมครับ
เพราะว่าวัฒนาการมันง่ายขึ้นดีขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันยากซับซ้อนเนี่ยพอมันง่ายขึ้น เราก็จะตรวจกันได้ตลอดเวลาแล้วอาจจะเช็คได้แล้วว่า DNA เราเป็นยังไงบกพร่องยังไง การแก้ไขการรักษามันก็จะรวดเร็วขึ้นนะคะ
อืมครับ
ในเรื่องของ robotic ก็เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าทุกอย่างมันก็จะใช้หุ่นยนต์ ใช้การขับเคลื่อนอัตโนมัติในการเข้ามาทำงานนะคะ เรื่อง AI การทำงานทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้น ในเรื่องของ Energy Storage ก็เป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ที่เราจะใช้การขับเคลื่อนของ รถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของพลังงานแบตเตอรี่เนี่ย พัฒนาการในการพัฒนาตัวประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ตอนนี้ดีขึ้นมากเลยนะคะ ตอนนี้คือเขามองว่าการชาร์จแบตเตอรี่1ครั้ง มันจะวิ่งได้ที่ 900 ถึง 1,000 กิโล
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรถขับเคลื่อนอัตโนมัติ หรือว่ารถยนต์ไร้คนขับ รถยนต์ค่ายจีนนี่ก็ซุ่มพัฒนาหลายอย่างนะคะ เราคงไม่ได้รอแค่เทสลานะคะ แล้วอีกอันก็คือเรื่องบล็อกเชนเทคโนโลยีก็จะมาเปลี่ยนแปลงโลกนะคะ
ครับ
ตัวของ FinTech เนี่ยก็จะขับเคลื่อนด้วยบล็อกเชนเทคโนโลยีเนาะเมื่อมีการใช้บล็อกเชนเทคโนโลยีขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายขึ้น
ครับ
มีต้นทุนก็ลดลงสะดวกขึ้น
ครับ
เดี๋ยวนี้เราทำธุรกรรมอะไรเราก็อยู่บนมือถือ
ครับ
อยู่บนแพลตฟอร์มแล้วนะคะ
เรียกได้ว่าทุกธีมนี้มีความน่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าจะเข้ามาทำให้ชีวิตของเราดำเนินได้ง่ายขึ้นครับแต่ในหลายๆธีมนี้นะครับก็จะมีหลากหลายบริษัทที่เกิดขึ้นแล้ว ARK มีแนวทางการเลือกหุ้นยังไงเหรอครับ
ก็แนวทางของ ARK นะคะก็มีอยู่ 4 เรื่องนะคะ
ครับ
เรื่องแรกเขาก็จะดูในเรื่องของผู้บริหารแล้วก็วัฒนธรรมขององค์กรนะคะ ในเรื่องของผู้บริหารเขาก็จะดูวิสัยทัศน์นะคะ เรื่องของการดูแลผู้ถือหุ้นก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องวิสัยทัศน์ที่เขาไปมองไปข้างหน้าให้กับเรานะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนการเติบโตของบริษัทให้กับผู้ถือหุ้นก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ แล้วก็อันที่2ก็คือ will they invest aggressively หมายถึงว่า นโยบายของผู้บริหารเนี่ยมุ่งมาในเรื่องของการเติบโต มีเป้าหมายในเรื่องของการที่จะเป็น winner ก็คือเป็นผู้ชนะในอุตสาหกรรมนั้น อันที่3 take most lion share หรือก็คือการที่เข้าไปกินส่วนแบ่งตลาด แล้วก็เติบโตอย่างก้าวกระโดด อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญคือ กลยุทธ์ก็คือต้องมีความฉับไวในการที่จะเข้าไปกินส่วนแบ่งตลาด แล้วก็ผลักดันให้บริษัทเติบโตนะคะ เป็นเรื่องที่ เขาเข้าไปพิจารณาเป็นอันดับ 3 นะคะ อันดับ 4 ก็คือเรื่องของราคานะคะ ตัวราคานี่เขาไม่ได้มองแค่ปี 2 ปีนะคะ คือเขามองการเติบโตในอีก 5 ปีข้างหน้า
อืมครับ
แล้วก็เป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นการลงทุนของเราก็ต้องอยู่ในระยะเวลาที่ตรงกับทาง Fund Manager เขามองนะคะ
ครับ
ก็คือต้องมองการเติบโตระยะยาว แล้วก็เป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดเพื่อให้สร้างผลตอบแทนที่ดีนะคะ นี้ในช่วงที่ราคามันลดลงอย่างเงี้ยทาง แคทเธอรีน วูดนะคะ เขาก็ให้ความเห็นมาเหมือนกันนะคะ ว่าจากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะได้แค่ 15-20% ต่อปีสำหรับระยะเวลาการลงทุน 3-5 ปีเนี่ย การที่ราคาปรับลดมาช่วงนี้ก็เป็นโอกาส
ครับ
ที่จะสร้างผลตอบแทนได้มากกว่า 20%
อืมครับเยอะมาก
นะคะก็เขามองไปที่เท่าไหร่น้องเช็คเดาดู
สักมากกว่า20%เหรอครับ
ใช่ค่ะ
สัก25ไหมครับ
เขาประกาศไว้ที่ 29 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นโอกาสของการลงทุนเหมือนกันนะคะ
โอ้สูงมากเลยนะครับ ครับ
ก็แต่เราก็ต้องมีวิสัยทัศน์ร่วมกับเขา แล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของการลงทุน เรื่องของการเลือกหุ้นของเขานะคะ แล้วก็การลงทุนตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่
ครับ
1 ปีถึง 2 ปีอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่าบริษัทต่างๆเหล่านี้ก็คืออยู่ในช่วงเริ่มต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เขาจะก้าวกระโดดขึ้นไปเนี่ยมันก็ต้องให้เวลา 3-5 ปีในการสร้างการเติบโตค่ะ
ครับแล้วในการที่ ARK คัดเลือกหุ้นครับใช้การประเมินมูลค่ายังไงเหรอครับ
การประเมินมูลค่าสำหรับหุ้นที่เป็น อยู่ในช่วงการเติบโตอย่างนี้นะคะ เราจะใช้วิธีแบบดั้งเดิมไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแคทเธอรีน
ครับ
วูดเขาก็บอกว่าการประเมินมูลค่าของเขาก็คือใช้ Enterprise Value หารด้วย EBITDA นะคะ
อืม
ซึ่งเป็นการประเมินที่ถือว่า
ครับ
สมเหตุสมผลสำหรับธุรกิจที่อยู่ในช่วงของการเติบโตนะคะ ยกตัวอย่างของหุ้น Tesla หรือว่าหุ้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Square หรือว่า Zoom นะคะ ซึ่งบริษัทเหล่านี้ก็เป็นบริษัทที่อยู่ในช่วงการเติบโต เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขกำไรของบริษัทเนี่ยมันยังไม่เห็น
ครับ
นะคะ ในช่วง 3-5 ปี ในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะไม่เห็นตัวเลขตรงนี้นะคะ แต่หลังจากที่ ไปถึงได้ระดับหนึ่งเนี่ย ตัวเลขบริษัทถึงจะมีกำไรนะคะ เพราะฉะนั้นการดูเรื่อง PE ก็จะไม่เหมาะสม ก็จะใช้วิธีการประเมินโดยวิธีที่เหมาะสมทดแทนนะคะ เพื่อเป็นโอกาสของการเข้าไปลงทุนค่ะ
พี่ลีครับช่วยยกตัวอย่างความคืบหน้าของบริษัทหรือหุ้นที่ ARK INVEST เข้าไปลงทุนได้ไหมครับ
ค่ะ ในส่วนนี้นะคะทาง ARK INVEST ก็เปิดเผยมานะคะว่า ในส่วนของ Tesla นะคะ
ครับ
ก็มีความคืบหน้าในเรื่องของการเก็บเงินนะคะ ในเรื่องของระบบของการเก็บเงินของ Tesla จากเดิมที่ เป็นการเก็บเป็นรายปีนะคะ ก็จะมีการจ่ายเป็นรายเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้การเก็บเงินของเขามันก็จะง่ายขึ้น ผู้ใช้ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
อันนี้ในส่วนของ Tesla นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Square เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการใช้ Bitcoin โดยการเป็นBitcoin Wallet ขึ้นมานะคะ
อืมครับ
ก็จะเป็นพัฒนาการที่สำคัญ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทาง ARK INVEST ก็เข้าไปลงทุนเพิ่มใน Square ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ในส่วนของ Zoom นะคะ เราก็ใช้บริการของ Zoom เยอะนะน้องเช็ค
ครับ
ตอนนี้เขาก็เป็นคู่แข่งกันกับ Teams เนาะ มี Zoom มี Teams แล้วมี Google Meet
ครับ
ก็ Zoom ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันในเรื่องของการประชุมนะคะ
ครับ
เขาก็จะมีการเข้าไปซื้อกิจการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องระบบคลาวด์ขึ้นมา
เรียกได้ว่าข้อมูลทั้งหมดนี้ครบถ้วนเลยนะครับแล้วคำแนะนำการลงทุนในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเหรอครับสำหรับคนที่อาจจะมีกองทุนนี้อยู่แล้วหรือว่ายังไม่มีครับ
ค่ะสำหรับนักลงทุนที่ลงอยู่ในกองทุนนี้นะคะ
ครับ
นักลงทุนหลายๆคนอาจจะลงในสัดส่วนที่สูงเกินไปนะคะ
ครับ
เพราะว่าในช่วงที่ทาง ARK INVEST ออกมา ถูกนำมาขายในตลาดบ้านเราเนี่ยก็นักลงทุนก็ให้ความสนใจจำนวนมากนะคะ
ครับ
แล้วก็บางคนอาจจะเข้าไปลงในสัดส่วนที่เกินกว่า 10 หรือ 15% ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดของท่านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะคะ ทางบลจ.เองก็มีความแนะนำนะคะว่า ควรจะมีสัดส่วนการลงทุนอยู่ที่ประมาณสัก 5% ไม่ควรจะถือหุ้นในส่วนนี้สูงเกินไป นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีสัดส่วนที่เยอะก็ ควรจะลดสัดส่วนของหุ้นกลุ่มนี้ลง เพราะว่าหุ้นกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ มีความผันผวนสูงนะคะ แล้วก็มีการลงทุนในหุ้นที่อยู่เรียกว่าอยู่ในเริ่มต้นของวัฏจักรของการเติบโต เพราะฉะนั้นเนี่ย การลงทุนก็ควรจะให้ระยะเวลาการลงทุนที่ยาวนานพอ ก็ในจังหวะนี้นะคะ ราคาหุ้นได้ปรับตัวลงมานะคะ ถือเป็นจังหวะที่นักลงทุนที่ยังไม่มีการลงทุนในกองนี้นะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่เข้าไปทยอยสะสมได้นะคะ แล้วคนที่ยังมีการลงทุนที่ยังน้อยอยู่ ก็สามารถที่จะไปเพิ่มสัดส่วนของการลงทุนให้อยู่ในระดับประมาณ 5% ของพอร์ตค่ะ
หุ้นที่อยู่ในพอร์ตหลักในกอง ARK Innovation หรือ ARK นะครับ มีอยู่ 48 ตัวครับ ตอนนี้หุ้น 10 อันดับแรกนะครับ คือ Tesla ถืออยู่ที่ 10.58% Teladoc ถืออยู่ที่ 6% Roku ถืออยู่ที่ 5.88% Square ถืออยู่ที่ 4.93% Zoom ถืออยู่ที่ 4.91% Shopify ถืออยู่ที่ 4.51% Coinbase ถืออยู่ที่ 4.41% Unified Software ถืออยู่ที่ 4.16% Twilio ถืออยู่ที่ 3.9% Spotify Technology ถืออยู่ที่ 3.44% ข้อมูลนี้มาจาก etf.com นะครับ พี่ๆ คนไหนที่อยากจะรู้ว่าหุ้น 48 ตัวทั้งหมดนี้มีอะไรบ้าง ก็สามารถเข้าไปดูที่ etf.com ครับ สรุปนะครับ การที่ ARK INVEST ลดสัดส่วนในหุ้นจีนนะครับ เพื่อนำไปซื้อ Bitcoin เป็นการลดความเสี่ยงครับ และพยายามที่จะสร้างผลตอบแทนในช่วงนี้ แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ความน่าสนใจของ ARK INVEST ก็คือธีมการลงทุนครับ ซึ่งธีมทั้งหมดนี้เป็นธีมในอนาคตทั้งหมดที่จะทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ และการเลือกหุ้นของเขาก็ยังน่าสนใจด้วยครับ เพราะว่าจะเลือกหุ้นที่เป็นที่หนึ่งในอุตสาหกรรมต่างๆครับ พี่ๆ คนไหนที่สนใจจะลงทุนใน ARK INVEST ก็สามารถแอดไลน์มาที่ @wealthrepublic ครับ มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ